สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องตั้นเนาะค่ะ ช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ค่ะวันนี้ขอเวลาหยุดงานสองวันนะคะ มาทำ บ้านเขาโอ้ยบ้านปุ๋ยนาปังเนาะค่ะเนาะขอเวลาหยุดงานสองวันเด้อจากเจ้าของบ้านค่ะ ขอเวลามาทำ นาปังก่อนเนาะค่ะเนาะหยุดมาทำนาปังมื้อนี้ก็มาเฮ็ดหยังวะติ ว่าสิมาหว่านปุ๋ยเนาะค่ะเนาะมาหว่านปุ๋ยนาปังจ้า ค่ะเริ่มเริ่มหมดฤทธิ์ปุ๋ยแล้วค่ะ เริ่มหมดฤทธิ์ปุ๋ยแล้วนะคะเนาะมื้ออื่นก็ขออนุญาตอีกหนึ่งวันค่ะ จะไปเก็บมันเด้อจ้า มันไรเดียวหนึงเนาะค่ะเนาะน้องตันก็เลยว่าสิกลให้มันแล้วมันทั่วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขอหยุดสองวันเนาะค่ะไปเฮ็ดเวียกก่อนเฮ็ดเวียกตัวเองก่อนเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเวียกตัวเองเสร็จแล้วก็สิลุยงานต่อยาวเลยค่ะ นี่ค่ะนาปังน้องตั้นก็กำลังงามค่ะกำลังสวยเลยค่ะ กำลังงามเลย อันนี้ก็น้ำก็เริ่มแห้งอีกแล้วนะคะพอดีมื้อนี้ก็สิให้ช่างเทิดได้โอกาสมาหว่านปุ๋ยก็สิให้เพิ่นสูบน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะ สูบน้ำใส่กัก กักไว้เนาะค่ะเนาะย้านหนูลงไปกัดเขาอีกเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดแต่เช้าเลยค่ะ หว่านปุ๋ยก็จักสิเป็นออกมาสภาพใดน้อเนาะค่ะเนาะหลังจากไปหาหมอมาสองมื้อเนาะค่ะน้องตั้นก็ มื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะค่ะรู้สึกว่าเออก็บ่วินบ่เวียนปานใดมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาหว่านปุ๋ยซอยช่างเทิดเนาะค่ะ ตอนนี้ก็รอช่างเทิดมาก่อนนะจ๊ะเนาะช่างเทิดยังบ่ทันได้มาฮอดอยู่เนาะค่ะเนาะช่างเทิดเพิ่นขับรถไถน้อยมานำ มาทีหลังเนาะค่ะเนาะน้องตันมาฮอดก่อนค่ะ เอ่อยืมรถไถน้อยช่างจันเนาะค่ะเนาะรถไถใหญ่ช่างเทิดก็โอ้ยมีแต่แนวปีนี้ก็ได้รถไถก็ ห้างเนาะค่ะเนาะ รถไถก็ห้าง มอเตอร์ไซค์ซาเล้งก็เจ๊งค่ะ มีแต่แนวปีนี้ช่างเทิดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาลุยหว่านข้าวนาปังจ้า อันนี้ก็น้องตั้นก็เฮ็ดบ่หลายดอกเนาะจ้ะเนาะนาปังก็ประมาณสิบกว่าไร่เนาะค่ะเนาะสิบสอง สิบสามไร่นี่ล่ะจ้า เฮ็ดตามกำลังทุนเฮามีส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้นเนาะจ้ะเนาะสิเฮ็ดหลายก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ากำลังทุนเฮาก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ รถไถก็มาห้างอีกเนาะค่ะ ก็เลยได้เอาจ้างรถเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะจ้างรถเพิ่นมาเฮ็ดให้ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็รอช่างเทิดมาก่อนเนาะค่ะเนาะช่างเทิดเพิ่นขี่มาทีหลังเนาะค่ะเนาะยังบ่ฮอดเลยเนาะค่ะน้องตั้นก็มาฮอดแล้วเนาะค่ะโอ้ยมักสาลีแนมลงไปใส่ปุ๋ยแล้วมักสาลีก็เริ่มเขียวปึ๊ดขึ้นแล้วเนาะค่ะเบิ่งเด้อมันสิมี หมากบ่น้อเนาะค่ะ หมากสาลีก็ได้ปลูกไปนะคะเนาะอันเหลือหนูกินมันก็ขึ้นเนาะค่ะเนาะ อันที่จริงก็ว่าหลายอยู่เดะเนาะค่ะเม็ดพันธุ์หมากสาลีก็หลายเติบอยู่บัดยามเพิ่นขึ้นก็บ่ฮอดฮอดร้อยต้นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เพราะว่าเหลือหนูกินเนาะค่ะเนาะหนูก็ควัดกินเม็ด พันธุ์เม็ดหมากสาลีเนาะค่ะเนาะหมากสาลีก็คือข้าวโพดนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็น้องตั้นก็ขออนุญาตเว้าภาษา <laughs> อีสานเฮานี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่าเสียงรถไถช่างเทิดมาแล้วจ้าค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็ แดดก็ยังบ่แรงปานใดเนาะค่ะเนาะก็พอ เฮ็ดเวียกได้แบบว่าบ่ต้องร้อนแรงปานใดเนาะค่ะเนาะค่ะอันนี้ข้าวน้องตั้นก็ห่างห่างดอกเนาะค่ะเนาะก็เลยว่า อันมาเร่งหว่านปุ๋ยอีกอีกเทื่อหนึ่งให้มันให้เพิ่นฟ้าวแตกกอขึ้นเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นฟ้าวแตกกอขึ้นไวๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้น้องตั้นใส่ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะรอบแรกน้องตั้นก็ใส่ห้ากระสอบนะคะรอบนี้น้องตั้นก็เอามาใส่อีกห้ากระสอบนะคะก็คือสิใส่ปุ๋ยสามรอบนะคะเนาะเดือนหน้ากลางเดือนมีนาน้องตั้นก็สิเอามาใส่อีกห้าสอบนะคะรวมทั้งเบิดก็สิบห้ากระสอบนะคะเนาะ ค่ะนาประมาณสิบสามไร่นี่แหละค่ะใส่ปุ๋ยสิบห้าสอบนะคะเนาะนาปังก็สิเปลืองเปลืองกว่าเฮ็ดนาปีเนาะจ้ะเนาะนาปังก็สิเปลืองกว่าเฮ็ดนาปีค่ะ นี่ค่ะ ก็ยาวเติบแล้วก็สิประมาณศอกหนึ่งแล้วนะคะเนาะเพราะว่า ถ้ารถไถเพิ่นว่างก่อนเนาะค่ะถ้ารถไถช่างจันว่างจั่งได้เอามาสูบน้ำใส่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือ ยืมช่างจันสองมื้อเนาะค่ะเนาะสองมื้อ ว่าสิมาสูบน้ำใส่นาปังมื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นนี่ก็มื้ออื่นนี่ก็น้องตั้งก็สิไปไถมันเนาะค่ะประมาณไร่หนึ่งนะคะเนาะก็ยืมรถไถใหญ่ช่างจันคือเก่าหั้นล่ะ <laughs> ค่ะ มาแล้วเสียงรถไถช่างเทิดมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอเวลาสองวันนะคะเจ้าของบ้านรอแป๊บนะคะขอช่างหยุดทำเวียกของตัวเองก่อนเนาะค่ะเนาะก็ ก็จะยุยลุยลุยลุยยาวเลยกับการทำงานเนาะค่ะเนาะลุยยาวเลยค่ะ อันนี้เหลียวเบิ่งคือทรงว่าอ้าเขาคือว่าห่างห่างผัดคือถี่แท้อันเหลียวไปไกลๆก็ทรงว่าถี่เนาะจ้ะเนาะลงไปคักๆแล้วโอ๊ยห่างคักห่างแน่มาทีแรกจนบ่อยากหว่านฮอดปุ๋ยพู้นล่ะค่ะ อ่ามาทีแรกก็ว่าจนบ่อยากหว่านฮอดปุ๋ยเพราะว่ามันห่างคักเนาะค่ะอ่าช่างเทิดก็มาแล้วค่ะ ขับรถไถอีแต๊กน้อยค่ะแต๊ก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 มาแล้วเนาะค่ะเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ นี่ค่ะก็ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาสีเขียวเนาะค่ะเนาะกำลังเขียวงามกำลังสิเบิดฤทธิ์ปุ๋ยแล้วเนาะค่ะเนาะหม้องเขียวหม้องเหลืองเนาะค่ะ ไคแน่แต่มีลมค่ะมื้อนี้ไคแน่แต่มีลมค่ะ ลมกำลังเย็น พอดีเฮ็ดเวะเนาะเนาะพอดีเฮ็ดเวียกบ่เมื่อยค่ะ ค่อยๆหว่านค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำจ้ะค่ะปรับกับประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแวะทักทายนะเด้อค่ะ เขามาให้กำลังใจน้องตั้นทีมงานช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งเนาะค่ะเนาะเขามาให้กำลังใจหลายๆนะเด้อค่ะ อย่าฝ่าวเลือนผ่านเด้อเขามาชมคลิปเป็นกำลังใจก่อนเด้อจ้าช่างเทิดมาฮอดแล้วค่ะ อ่า ก็ประมาณนี้ค่ะกับน้องตันก็สิไปหว่านปุ๋ยแล้วนะคะเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า